สวัสดีค่ะครูชื่อครูวรรณพรสง่าเมืองนะคะครูที่ปรึกษาโครงการค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูเมธาวีแซ่ตั้งนะคะ ครูที่ปรึกษาโครงการค่ะ
ค่ะจุดเริ่มต้นของ โครงการนี้นะคะคือตอนแรกค่ะครูเป็นที่ปรึกษาตอนม.4 อะค่ะแล้วครูได้รับหน้าที่ดูแลชุมนุมบ้านเห็ดเตรียมน้อมนะคะ คราวนี้คือครูต้องมีการในการทำกิจกรรมอะค่ะเด็กๆก็ต้องมีการมารดน้ำเห็ดในวันหยุดมาเก็บเห็ด พวกเขาก็เลยอาสาที่จะมาช่วยครูนะคะทำตรงนี้นะคะตอนแรกก็คือเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะทำได้ดีไหมนะคะแต่พอนักเรียนมาทำเขามีความชอบมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อ2 ปีที่แล้วค่ะมันมีสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นพวกเราครูงานอนามัยอะค่ะ ก็เลยมาปรึกษากันนะคะว่าเราจะต้องหา อาสา
ช่วยใช่ค่ะ
มาช่วย
แล้วเวลามีงานต่างๆนะคะ มีการอบรม ATK หรือว่าอบรมอื่นๆนะคะ ก็จะได้นักเรียนกลุ่มนี้มาช่วยงานเราตลอดนะคะ และที่ประทับใจมากๆเลยก็คือ เขาไม่ได้ช่วยเราแค่งานอนามัยไม่ได้ช่วยแค่ครูงานอนามัย เขาช่วยคุณครูทุกคนแล้วก็ช่วยรวมไปถึงลุงป้านักการนะคะ จนตอนนี้นักเรียนกลุ่มนี้ก็กลายเป็นขวัญใจของโรงเรียนไปแล้ว ใครมีงานอะไรก็นึกถึงพวกเขาตลอดค่ะ
ค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะคือตรงนี้ที่เขาทำอะค่ะเขาสามารถถ่ายทอดให้กับรุ่นน้องได้โดยตอนนี้ค่ะสมาชิกในกลุ่มเราอะก็จะมีทั้งหมด10 คนนะคะ ครูภูมิใจค่ะที่เราดึงเขามาทำตรงนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่เขามาทำโครงงานนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกผมตัวแทนจากโครงการจิตอาสากู้ใจสู้ภัยโควิดครับ หน้าที่หลักๆของพวกผมก็คือการ มาเตรียมอุปกรณ์ในเวลา 5:30 เพื่อมาดักรอนักเรียน ที่เข้ามาในโรงเรียนแล้วก็คนที่เข้ามาในโรงเรียนครับ เพื่อ วัดอุณหภูมิแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์นะครับ
แล้วก็เวลามีกิจกรรมต่างๆนะครับพวกผมก็จะประจำตำแหน่งตั้งจุดคัดกรองครับเพื่ออยู่อำนวยความสะดวกตลอดจนเสร็จงานครับ
ทุกอาทิตย์ก็จะมีการตรวจ ATK ภายในโรงเรียน พวกผมก็จะจัดสถานที่เตรียมอุปกรณ์ และช่วยเหลือครูตรวจด้วย เพราะนักเรียนมีจำนวนเยอะ ถ้าไม่ช่วย มันจะเสร็จล่าช้าครับ
นอกจากงานอนามัยก็มีงานอื่นด้วยครับที่ครูเขาเรียกให้ช่วย พวกผมก็ช่วยกันเสมอ
เป็นการจัดสถานที่นะครับ การแบ่งงานการ ยกของการประกอบประดิษฐ์ได้หมดเลยครับ
ความรู้สึกเหรอครับ ก็รู้สึกตอนแรกก็รู้สึกเฉยๆครับ ไม่ได้คิดอะไร อยากช่วยงานครูแบ่งเบาภาระครูเขาเฉยๆ พวกผมก็ทำกันไปก็รู้สึกกันสนิทกันมากขึ้น รู้สึกเป็นขวัญใจของคุณครูหลายๆท่าน แล้วก็ เหมือนคุณครูเขาเอ็นดูพวกผมก็จะเรียกใช้งานอยู่บ่อยๆครับ
ใช่ครับรู้สึกดีครับรู้สึกภูมิใจในตัวเองเหมือนตัวเองมีประโยชน์ ถึงผมจะเรียนไม่ค่อยเก่งแต่เรื่องช่วยงานผมเก่งมากครับ
คือเมื่อก่อนผมก็เข้าใจความหมายของคำว่าปิดทองหลังพระของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ท่านได้ตรัสไว้ พอได้ทำจริงก็เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าทำดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
ใช่ครับก็เหมือนกับการที่ในหลวงรัชกาลที่10กล่าวไว้ว่าในเรื่องรณรงค์เรื่องจิตอาสานะครับเมื่อก่อนนะครับผมอ่ะ แทบไม่ได้ช่วยเลยแต่ว่าตอนนี้การช่วยเหลือผู้อื่นอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่อ่ะผมก็ รู้สึกภูมิใจมากครับ
มายืนเวรตอนเช้านะครับ จะเห็นเขาแล้วนะครับ เขาจะมารอ เพื่อนๆน้องๆนะครับ มารอวัดอุณหภูมิคัดกรองเพื่อนๆน้องๆ แล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์ครับจริงๆแล้ว มันเป็นกิจกรรมที่เสี่ยงนะหลายๆคนถ้าไม่จำเป็นเขาก็คง
หลีกเลี่ยง
ไม่อยากจะมาทำในส่วนนี้ เพราะว่ามันก็ถือว่ามีความเสี่ยง แต่เด็กๆกลุ่มนี้เขา ก็ยอมเสี่ยงนะครับ ผมว่าความมีน้ำใจตรงนี้แล้วก็ความเป็นจิตอาสาตรงนี้เป็นที่น่าชื่นชมของเด็กกลุ่มนี้ครับ
ครูเนี่ยเห็นนักเรียนกลุ่มนี้ทำงานแบบนี้ช่วยงานเพราะว่าครูก็ใช้งานเขามาหลายครั้งนะครับตั้งแต่ม.4 ยันม.6 นักเรียนกลุ่มนี้จะช่วยงานครูตลอด และตลอดระยะเวลา3ปีที่เขาอยู่เนี่ยเขาก็ช่วยงานครูแบบไม่มีการปฏิเสธเลยเพราะว่างานครูมีหลายอย่างใช่ก็คือเขาจะยินดีช่วยและเรื่องเวลาเนี่ยก็คือไม่มีการปฏิเสธเหมือนเดิม
เหมือนเดิม อยากฝากอะไรถึงเขาไหมคะ
ครูก็อยากจะฝากถึงนักเรียนกลุ่มนี้ว่าอยากให้นักเรียนกลุ่มนี้มีจิตอาสาแล้วก็ทำความดีแบบนี้ไปตลอดนะครับเพราะว่าจะได้ติดตัวนักเรียนไปนะครับ แล้วก็จะได้เป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นด้วยครับผม
เด็กๆเขามาเช้าไหมคะ
โอ้ยมาตั้งแต่ตี 4:30แล้วครับ
โอ้ทุกวันเลยไหมคะตีสี่
ครับทุกวันครับ
อืม
เขามาเขาก็มาตั้งเครื่องคัดกรองรอ พอเด็กนักเรียนมาเขาก็คัดกรอง พ่นแอลกอฮอล์ให้อย่างผมมาผมก็ไปพ่นเหมือนกันให้เขาพ่นให้เหมือนกัน
อืม อื
ครับ
ม
พอมาถึงก็มาทำหน้าที่ของเขา
มา ทุกวันเจอกันทุกวัน
ทุกวัน ครับทุกวันครับไม่รู้จะพูดยังไงเนาะผมก็ชื่นชมเด็กเขาขยันดีครับ
อืม ไม่เคยมีเนาะ
อยากฝากถึงเด็กเขามีความขยันขันแข็งดี เขาเชื่อฟังครูบาอาจารย์สอนเขามา